ร้านเปิดระบบ เปิดแนวจี ต้องการซื้ออะไรอีกไหมครับปากของแดงวะเนี่ย ต้องการซื้ออะไรครับ ต้องการซื้อพิซซ่าครับพิซซ่าร้านนี้ไม่มีนะแต่ เอาไปเถอะไอ้กูนะ เอาแตงโมของเก่าไหนที่ไหนมา เอาเงินมาเลย 1,000 ล้านบาท ผมมีแต่อันนี้ครับเอาไปเถอะ โอ้ยของเก่าเลย เอาไปเอาไปเอาไป โอ้โหเอาไปเลย เอาอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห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  แล้วก็แตงโมไปเลย ลกของเมื่อกี้แหละ มันต้องได้เลยเนาะ เฮ้ยมันใช้กันเหรอ จิตใจนายพอใจ เอาไป อะไรเนี่ย การสวัสดีคุณคนทุกท่านด้วยนะ พวกเราก็มาทำคลิปกันใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว วันนี้เราว่าเราก็มาเล่นเกมนี้นะ เอ้ยเพื่อนเราต้องการซื้อแตงโม5 ล้านบาท5 ล้านบาทเหรอไม่มีขายหรอกมั้ง5 ล้านบาทเหรอ ไม่มีขายนะ ไม่มีขายเหรอใช่ครับแถวนี้ไม่มีร้านขายหรอกครับ แต่เราว่าร้านแตงโมของเก่าแล้วที่เราเคยไปซื้อขโมยของน่ะ น่าก็มีขายอยู่ แตงโมน่ะเหรอ อ๋อจำได้แล้วเราไปขโมยกันใช่ปะ ขโมยกันเมื่อวาน ได้ครับ แล้วเราก็ไปขโมยอ้าวไม่ใช่เดี๋ยวเอาตังค์ไปให้ร้านเก่ากันนะ ก็ร้านนั้นก็ดีใจที่มีคนให้เงินใคร ผมคิดว่าดีใจตอนนี้ไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยเจ็บทรมานมากเลยเอาเข็มติดยาสีเขียวไปอ้าวกลับมาเร็ว thank you นะ แล้วร้านแตงโมอยู่ไหนแล้วผมไม่คันขายเองครับเอา เปิดร้านเลยละกัน เปิดร้าน ให้ร้านนี่ก็ เล็กเกินนะเนี่ย อ่ะโอเคเปิดไว้ใกล้ๆหน่อย ต่อไปก็ เตียงอาหารกันนะอาหารก็เป็นเตโมของโปรดเพื่อนๆเพื่อนๆเขาบอกว่าหิวมากเลยส่วนร้านของเราเนี่ยก็เป็นเตโมเป็นพีเอ็กอร่อยมาก ส่วนแพ็คของเราก็ซื้อได้แค่100 บาทนะ ลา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 ขอเงินหน่อย อะไรหรอต้องการซื้ออะไรหรอเดโม1 ออน ได้ไหมเพื่อน อ๋อได้เลยครับเพื่อนเอาเงินมาเลย เนี่ยเหรอเงิน สมบัติให้เงินไปกัน เอาเงินไปเลยมันแค่นี้อะนะอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ เงินหาย เก็บใส่กระเป๋า เอาแตงโมไปเลย1 14 10 กิโลเมตร ได้เลยว่าอร่อยมากแน่นอน ราคาเท่าไหร่หรอ25 บาท ฉันจ่ายไป100 บาทเลยเนาะเมื่อกี้ เอาไปเร็วไปเลย งับ งับงับ แค่นี้เหรอแป๊บนึงนะคะ นี่ เอาไปเผากินได้เลยนะเอาจริงเหรอ อร่อยมากเลยเพื่อน ขอชิมหน่อยสิทำไมมันถึง อร่อยมาก อร่อยอร่อยจริงใส่ทั้งเลย เอาไปเลยหลายอัน น่ากินมากเลยนะเนี่ย ใช่เพื่อนรัก น่ากินมากแล้วก็อร่อยด้วย กินกัน อร่อยจริงครับลองชิมดู ชิมไปแล้วเมื่อกี้ไม่รู้เหรอมองไม่เห็นครับ เด็กกิ้วนะขอไปกวน มีใครต้องการฟักทองบ้างปลุกเราครับ เอาเงินไปเลย20 ล้านบาท เอาไปเลย1 2 อัน ไม่ใช่3 อัน 4 อัน 5 อัน 6 อัน 7 อัน 8 อัน 9 อัน 10 อัน 11 อัน โอ้โหโอ้โหใจเย็นครับ โอ้ยเดโม เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปทั้งแพ็คเลยครับ โหนี่กินอิ่มแน่เลย บอกแล้วเลย ว่าน่ากินอร่อยอย่างแน่นอน ขอชิมหน่อยนะคะ ชิมจริงแล้วเนี่ย ไปดิเพื่อนโอ้ยอร่อยมากเลย เราไม่ต้องกินอาหารหรอกแค่มองอาหารเนี่ยก็อิ่มแล้ว หยับ หยับ ยังหิวยังหิว ยังหิวไม่อิ่มเลยเนี่ย เอาไปเลยไม่ต้องจ่ายเงินอ๋ออะไรเนี่ยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปสิเอาไปสิเอาสิเอาสิเอาสิโอ้โหเอาเต็มแพ็คเลยเหรอ เอาไปเลยล้านแพ็คโอ้โหอร่อยแน่ เอาไปเลย1 ล้านเพชรโอ้โหต้องเยอะมากเลยนะ แห่งอาหารก็อิ่มยิ่งกว่าเดิมอีกอิ่มยิ่งกว่าเดิมเก็บแล้วโอ้โหอร่อยแน่นอน บอกได้เลยว่าพริกนี้อร่อยอร่อยสุดๆนะ ขอกินหน่อย ไหนบอกว่ากินอีกวะ ยังหิวไม่ ไหวครับขอสั่งอีก ขอเอาเยอะๆเลยวิน ขอเยอะๆแบบเพชรเลยเอาเป็นล้านเพชรเลยล้านเพชรเลยเหรอ ได้เอาไป ยำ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  เมื่อกี้ไปกินอ้ายอะไรเนี่ยเต็มร้านเลย ฟักทองที่ได้ขอมานานไงไหนบอกว่าซอจริงหอบงรู้ เพิ่งรู้นะเนี่ย เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองสั่งเต้ โอ้โหดู เอาไปกินสิครับคุณลุงคุณนี่ ไม่น่าเชื่อว่าก็สามารถสั่งไลฟ์เทคได้ บอกเลยได้ เทคมาก นี่ ไปกินเอาไปกินเอาไปกินทั้งหมดเลยเอาไปเอาไปเอาไป เอาไปกินทั้งแพ็คเลยเอาไปกินโอ้โห เอาไปกินร้านเพชรก็ไม่ไหวนะครับเนี่ย ผมไม่ได้สั่งแต่แค่เพื่อนให้ผมสั่งไม่เป็นไรน้องกินไม่ได้คือ อร่อยเหมือนกันโอ้ย ก็น่ากินนะแต่แค่ผมอิ่มแล้ว เอาไปเลย1 ล้านล้านเพชร นี่นะเสื้อใบคนนี้ก็ให้1 ล้านเพชรได้นะ คราวนี้ก็แล้วก็อิ่มแล้ว แล้วก็บัวอิ่ม แค่นี้จะก็อิ่มสบายแล้วเว้ย ฉันบอกแล้วฉันสามารถกินทั้งเพชรเองได้แต่ฉันไม่พูดความจริงมา ทำไมนายไม่พูดความจริงมาล่ะเพื่อน ก็มันอร่อยเกินนะ ฉันเนี่ยให้นายหลายเพชรแล้วอิ่มยัง ยังไม่อิ่มเฮ้ยนี่ก็เต็มร้านแล้วนะเฮ้ย เอาอีก ยังเอาอีกใช่ไหมกินในร้านเลยไป เตะมองแล้วก็ นี่เดนี่นะนี่นะนี่นี่นะนี่นะนี่นะทีนะ กินไปเลยให้หมดดีดีไอ้ข้าวโพด สั่งเพื่อนยากจริงนะ ไม่ไหวแล้วเหี่ยวกินอีกกินอีก อะไรนะ เอา1,000 ล้านแพ็คเอาไปเลย ยังไม่อิ่มใช่ไหมยังไม่อิ่มนะครับโอ้โห เราจะได้เอาไปทำเพชรเลยว่า โอ้โหโอ้โหสูงไม่กล้านับแล้วเนี่ยก็นี่ได้ เดินร้านเพชรก็มีนี่เนี่ย โอ้โหอะไรร้านเพชร โอ้โหเอาไปเลยนี่ นี่เต็มบ้านแล้วนะครับเนี่ย บอกได้เลยว่าอร่อย มา กินไปเลย หิวยิ่งนะ หิวยิ่งนะจริง หิวหิวหิวกินให้หมดเลย โอ้ยจะกินค่อยเฉย กินหน่อยก็ได้โอ้ไม่น่ากินเลยเพื่อนฉันกินไม่อร่อยฉันกะอ้วกแล้ว เดี๋ยวส่งละ เดี๋ยวก็ยังแต่งงาน เพื่อนผมยังไม่หิวไม่อิ่มเลยเหรอ เพื่อนนะนั่นก็เป็นโรคนี้ อินโดนีเซียชอบกินอาหารไม่จำกัด โนเนโนเนโนโนเนโนเดแทนี่แทนี่โทษ ถ้าร้านค้าก็ชอบช่วยเพื่อนกันไปจัดการให้หมดเลย เพื่อนชอบแกล้งกินเนี่ย ยิงไปทั้งหมดซะ ยังหิวอยู่ไหม หิวครับหิวหิวหิวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เพื่อนนายไหนบอกว่ากินแค่โมนี่ก็อิ่มแล้วนะ เพื่อนนายยังไม่อิ่มอีกเหรอ คนนี้เขากินเท่าไหร่เขาก็ยังไม่อิ่มครับคนขาย ก็เรียกว่าคนขายก็ได้เรียกว่าเพื่อนอะ อิ่ม ยังไม่อิ่มฮะ